เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เอาใหม่
อ่าครับเดี๋ยวพี่มอบให้กับสี่ปอก่อนนะ
ให้รอคนรับก่อนจะรู้ว่าใครรอโอ้คน
ถ้วยนี้ที่ผมบอกว่าเหรียญนี่เหรียญทองแท้ครับ บอกไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเราค่อยหาทีมไปแข่งประเทศอื่น
ปีหน้านะครับปีหน้า
เราไปไปมาเลเซีย
ไปมาเลไปเยือนมาเลนะ
เดี๋ยวต้องทำแท้ครับด้วยเป็นทองแดงต่อไปติดปอยืนก่อน ที่สามทีมที่สาม
อ้าว Chaiyo รับเหรียญ ไม่ได้ยินเลยจะให้ไหมเนี่ย
อาหารมองกล้องครับรับเหรียญแล้วมองกล้องครับมองกล้อง
มองกล้องหน่อยมองกล้องค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย มองกล้องค่ะ
ไปที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
พอแล้วค่ะพอแล้วไปไปแล้ว
ยืนก่อนยืนก่อน
หมดแล้วเรียบร้อยถ่ายรูปถ่ายรูปรับด้วย
หลังอ่านี่ครับเงินรางวัล อยู่ในนี้นะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยูโรหนึ่งร้อยยูโรแบบไทยร้อยยี่สิบไม่ได้ร้อยห้า อ่าครับ
ไปด้วยเดี๋ยวไปยืนข้าง
ด้วย
การันตีไหมไปไม่ได้อะไรชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งร้อยยูโรนะครับ
ให้ผู้จัดการด้วย
ให้กับทีม Chaiyo นะครับ นี่ครับผู้จัดการทีม
ให้ผู้จัดการอีกคนด้วย
ถ่ายรูปให้หน่อย
มีถ่ายรูปด้วยครับโอ้โหติดกล้อง
โอ้ยเป็นดาราเก่า
ผมรู้มาว่าเรียนนี้เป็นเรียนช็อตนะครับ
บ้านละลายนะครับ
โอ้ยอยากได้มาก
รีบกินนะครับ
กองเชียร์
มันละลาย
มีมีตัวแทนกองเชียร์คนนึงไหม ให้ทั้งทีมนะไปแบ่งกันเอง
ดีใจ
ถอดเสื้อเลย
ถอดเสื้อถอดเอาเตะเตะ
ทีวีไม่ได้เลยนี่
ในฐานะกองเชียร์ดีเด่นนะครับ
กองเชียร์ดีเด่นประจำปีนะครับ
ได้
ไม่ได้หน้าเลยรอบนี้ก็ได้ไงพรีเซนเตอร์
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ครับถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ไปทีมที่สองครับ
ที่สอง
ได้เอาไหมเอาไหมหมดเลยใส่เสื้อใจโย
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกครับระทึก
อะไรนะ Sadudee ครับ Sadudee เกือบจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
ครับ for the three prize.
ลายสั่นเลยนะไอ้ข้อไอ้เหรียญมือสั่น
ดีนะครับเนี่ยที่ว่ามีคะแนนให้มาแข่งขันกันใหม่
แจ๋วมากครับร้าน อ่ายืนยืนยืนก่อนยืนก่อน
คืนนี้สุดยอดนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้สู้สู้ โอเคครับ
อ่ารับนี่ตัง สองร้อยยูโรนะครับของร้านที่วางให้นะ
พร้อมกับเงินนะครับสองร้อยยูโรนะครับ เอาไปซื้อเน็ตกับตะกร้อครับปีหน้าเอามาเตะใหม่ครับ มีทุนนะครับปีนี้
อ่ายืนรอก่อน
นะครับอ่าปีนี้ยังไม่มีเสื้อทีมครับปีหน้าเนี่ยจัดเต็มครับ
ที่สองครับเริ่มมา ตบมือหน่อยครับที่สอง
ขอเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโซโล
นี่พี่ตั้งครับจุ๊บจุ๊บ อ่าอ่านี่ พี่อย่าไปจับแรงนี่มันหักนะครับผม
อ่าเดี๋ยว
เอาเลยครับกลับบ้านไปบอกแม่ด้วยครับเนี่ยผมชนะมาแล้ว
โอ้ยวิ่งราวสี่คูณร้อย
แต่ผมลืมถ้วย เอาละครับ ต้องรีบกินนะครับช็อกโกแลตเปื่อยเร็วครับวันนี้
จากเบลเยียมอุตส่าห์มา อ่ะยืนหน่อยยืนถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูป นะต้องจับเหรียญ
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับ
เดี๋ยวจอมเป็นลูกเขยได้เบลเยียมน่ะ
โอ้โหสักค่าหนึ่งบ้านค่าชนะ
โอ้ยเหรียญเหลี่ยมแม่แม่ขอตา
นะครับ
เหลี่ยมแม่แม่ขอตา
เอาละครับช่วงเวลาที่ท่านลอยคอถึงแล้ว
ไลแมนนะ เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา เอ้
เอ ไฮ บี โอ
ออกออกเนี่ยยกลงอ้าวเฮ้ยจ้างมาหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวนี่อ้วนมา
มาครับ มากี่คนครับนี่
ไม่รู้ตำแหน่งอะ
กรรมการมือกล้องครับ
ไปอีก อ๋อไงเอ้ยนั่นน่ะ เร็วไลแมนไลแมน แล้วก็นั่นด้วยข้างหลังด้วย
Next
ไอคนคนเดียวมั้ง
Lineman
แล้วโค้ช สี่ พี ได้
นี่ใส่แว่นครับ มองไม่เห็นแล้วครับวันนี้อากาศครึ้มๆอย่างเงี้ยครับ
นี่ไงโค้ช สี่ พี ที่เหลือเอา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 
โอเคครับ
สู้เราก็เอาเหรียญเหรียญต่อต่อกันขึ้นก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นถ้วยที่หนึ่งนะครับเนี่ยอลูมิเนียมอย่างนี้ครับถ้วยที่หนึ่งรับไปเลย
เดี๋ยวคนนี้ด้วย
รอเล่น
Chaiyo ทำไมขโมยซีนอย่างเงี้ยออกไปในคนอื่นเขารับ
ผู้จัดการ ซี พี
อ่าผู้จัดการยืมนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ
อ่ามาเออดีโอเคครับ
เดี๋ยวเค เอาเลยครับ ทีมหนึ่งของเราครับ
สุดยอด สมเป็นทีมชาติ
กัปตันทีมครับ อ่าขึ้นแท่นเลยครับ เดี๋ยวขึ้นแท่นปุ๊บสามรอบเราเราเวียนเทียนสามรอบปุ๊บเผาเลยครับ นะฮะขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อเก่งมากเก่งมาก
ครับขึ้น อ่าสี่คนได้ไหมได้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 สี่ห้าคน
หันมาทางนี้ดิกล้องมาทางนี้พี่จำลอง
อ่า
อ่าตังตัง นี่ห้าร้อยยูโร ห้าร้อยยูโร
โอเคเปิดซองเปิดซองเปิดซอง เปิดออกมาครับโซมครับป่าเต็มๆครับ โอ้โหสวยแน่เลยงานนี้ โอ้โห
พระอาจารย์ท่านฝากมาซองพระป่าในนั้นน่ะ
ไม่พอดีเรากำลังเราจะทำหลังคาใหม่นะครับ
จ้า
ทีมดิโอเคบอกกับผมมาว่าเมื่อกี้นี้ครับเงินที่ได้นะครับทำบุญถวายวัดครับขอบคุณมากครับ
เปิดดูได้นะเปิดดูได้มีตังค์เปล่า
ช่วยช่วยช่วยเราต้อง อะไรนะอะไรนะ โชว์เลยดีกว่า
โอ้
แกะเลยครับ
แบงค์ร้อย
ขอเชิญมาถวายงานทำบุญวัด
นี่ครับห้าร้อย
ห้าร้อยครับ แบงค์ปลอมทั้งนั้น
เอารู้ได้ไง เอาครับหลังจาก
ไอ้จำได้ไหมสีตกเพิ่งปิ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
รอมานาน
โอเคครับโอเคครับเราที่หนึ่งเรา
เอามอบถ้วยให้กับกัปตันไหนกัปตัน
นะครับ กัปตันทีมครับนี่ถ้วยรางวัลนะครับทุกคนยกมือเลยครับ เฮ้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 
อ้าวทีมผู้ชนะเก็บของให้หมดนะครับ
พี่จำลองโดนต่อต่อยได้ที่หนึ่งปีหน้าให้อะไรต่อยดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับประกาศอีกสักนิดนึงนะครับ สำหรับงานในวันนี้นะครับ การแข่งขันเซปักตะกร้อในครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับจะไม่มีวันนี้ได้ถ้าหากไม่มีพี่ชายคนเก่งของเราคนนี้นะครับพี่บอยนะครับคุณวศิน บุญมาเชิญเชิญได้นะครับทุกคนปรบมือให้คุณวศิน บุญมาด้วยครับ สุดยอดมากเลยนะครับงานวันนี้รู้เรื่องไปได้ด้วยดีมีเหรียญให้นะครับ นะครับ
ไม่ใช่แห่นาคครับ
เก่งมากเลยนะครับ
อย่ายิ้มไม่หน่อย
แล้วก็ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งเออเดี๋ยวให้พี่วศินพี่พี่พี่บอยเราพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ร้องเพลงสักเพลงกันนะคะ
อ๋อขอบคุณครับก็ต้องถามคำก่อนก่อนว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่พวกเรามา รสชาตินะครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งคน นักกีฬาผู้ผู้ชมนะครับแม่ค้าต่างๆนะครับที่มาช่วยกันนะครับแล้วปีหน้าเดี๋ยวเราดูกันหรือว่าปีนี้นะครับว่าเราจะจัดอะไรที่สนุกสนุกแบบนี้ที่ที่สำคัญไม่ต้องการอะไรเลยนะครับคือต้องการให้คนไทยในเนเธอร์แลนด์เราเนี่ยมารวมกลุ่มกันนะครับมารู้จักกันนะเป็นพี่น้องกันทั้งไทยเบลเยียมแถวนี้นะครับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็หวังว่าเราก็ รู้จักกันต่อไปนะครับแล้วก็มาช่วยกันนะครับทั้งวัดทั้งชุมชนไทยนะครับเดี๋ยวยังมีอีก อายับยับ
ลงชื่อมาเลยแข่งกันหน่อย
ยับด้วย ครับช่างภาพของเรานะครับ
ช่างภาพในวันนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะครับผมยังมีนะครับ อาหารเราเตรียมพร้อมข้างในแล้วกับท่านที่อยู่
ให้พี่ปริยาด้วย
อาหารอาหาร
พี่ด้วยอ่ะ
อาจจะครับ
นี่ไม่ใช่นางงามนะไม่ใช่ให้ให้
โอเคครับทุกงานเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมกลุ่มนะครับถ่ายรูปหมูนะครับรูปหมู
นี่หน่อยครับ ที่สองครับ
หนึ่งสองสาม
รู้แล้วรู้แล้ว
สาม เอ็ดเอ็ด
ไม่รวมมันเป็นแปดร้อยไหมรวมกันหมด
ใช่เซ็งเลย
ขาดไปห้าไหน
เอาอะไรนะตกลงสามทีมรวมกันถวายวัดหมดเลยเหรอ
แปดร้อยครับลงขันครับ
วันนี้เหมือนเป็นพี่ป้างตัวจริงด้วยเหรอครับ
เอ็ดเช็คมาใหม่เอ็ด
โอ้ยแสบคอ
โอเคครับ
นี่คือรางวัลที่สามที่เรามอบให้ทางวัดนะครับ
อนุโมทนาสาธุ ขอให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะ เอาหน้านะที่หนึ่ง ยารับพร อิจิตังปฏิตังตุมังสุเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา ทูปนารโสยธามณิโชติรโสยธา ละพีติโยวิวัชชันติ
หนึ่งสองสาม